สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูพามากินอะไร
สุกี้ใส่ผัก้ใส่วุ้นเส้นใส่นี่แล้วก็มีนี่
โอ โห
กรุ้ง เออ กรุ้งนะอันนี้คือกรุ้งแล้วกัน
มีปัญญาเปลือด โอ้โห
กรุ้ง
วันนี้ใส่กุ้งเลยเนี่ย
ใช่
แล้วน้องกุ้งกลัว
ไม่มี
เดินไม่หันตก
กลัวเลย ใครกลัวเมียก็บ้าแล้ว
จะทำน้ำซุปเลยไหม
ทำเลย
ใครกลัวเมียก็บ้าแล้วใช่ไหมจิ๊ด ตาสั่นจริงๆมึงเนี่ย
เราต้องจุดก่อน
เนี่ย จะไปร้อง นี่ลูกชิ้น30 บาทกุ้งโลกี่บาทไม่รู้มีผัก
เนี่ย
เอ้า เพิ่งจุดเลยเนี่ย
ใช่
โอ้กูนึกว่าจุดนานแล้ว
ยัง
ไม่ไปจุดนั่งกินข้างนอกเลย
อ้าว
ตรงไหนอะ เออไป ปิดก่อน
ไปได้รสดี
นะ พอยัง
โอ้เค็มแล้ว
พอยัง
พอแล้ว แล้วไข่อีกเนี่ยนะ
มะสาม ชื่อมะขามคะ มะขามเปรี้ยว
ไหนจับขวดแล้วร้องมาเลยจิ๊ดละ ไม่ร้องอ่ะ
มะสาม
อ่ะรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่วุ้นเส้นใส่ใครเอามาม่ามั้ง
หนูเอาวุ้นเส้น
เอาวุ้นเส้น
เออกลัวมาม่าคนเดียว ใส่ใจไงดอก
โอเค
มึงไม่รู้เรื่องหรอกคนอย่างมึงอ่ะ
มะสาม
แล้วใส่แค่รสดีใช่ไหม
แล้วไงต่อ
ทำการเจียวไข่นะครับ
เจียวไข่เอาไว้รอใส่
โอเค โอเคโอเค ไปใส่
ถามหน่อยบ้านนี้ไม่มีหม้อเหรอไอ้ไม่มีฝาหม้อเหรอ
ไม่มีผมไม่ได้ซื้อ
ใส่เลยเหรอรอเดือดก่อนปะ
ทุกทีไม่ค่อยได้ทำกินซื้อกินอย่างเดียว ชอบซื้อกิน
แพงนะ
ทำไมอ่ะ เนี่ยยามอ20 ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่แต่งงานเนี่ย ใช้ยังไม่เคยดำ
แล้วฝาหายไปไหน
ฝามึงจำไม่ได้เลยเฮียโมโหกลัว
อ๋อร่อนพรึบเลย
ร้อนใส่กลัว แม่ง
รอเดือดก่อนไหมหรือใส่เลย
รอเดือดก่อนดิ
เราเดือดดิเดี๋ยว
แล้วให้หนูใส่เลย
แม่งเอาใส่ลูกชิ้นไปแล้วโคตรพ่อโคตรแม่มันเฮียใส่ลูกชิ้น
ใส่ไปแล้วนะ กินหมดแล้วเนี่ย
ต่อไปเดี๋ยวรอเดือดอีกนิดใส่ผักใช่ไหม
แบกกัน3 คนแม่งใส่ลูกชิ้นแค่นี้
เฮ้ย ไข่จี๊ดเลยนะ สี่มักกี้ไปไหนแล้ว 3 คน4
ใหญ่
ตัวเอ้ยอีก1 ตัว
นี่รอผัก
เออตัวอื่นแม่กินเลยเหรอโอ้ยเฮียลืมน้ำใจดัดฟันมาแล้วแต่แม่งลืมจะลืมดัด ตืด
จะ
แล้วเราก็ทำการใส่ผักได้
ใส่ผักนะคะมีอันนี้ผักอะไร
อันนี้ผักกาดแก้ว
ผักกาด
แล้วก็ ใส่ไปหมดเลย
ก็มีอันนี้ด้วย
อะไร ผักบุ้ง
ใส่หมดแล้วนะพิม
ตาหวานนี่ผู้ชายมองทีก็ตาหวานเลย
หมดเลยนะ
หมดเลยเดี๋ยวก็ยุบ
โหโคตรพ่อโคตร
เมนูง่ายๆสำหรับมื้อเย็นนะคะ
โคตรพ่อโคตรแม่อีกแล้ว
ทุกคนเอาไปทำกินได้เลยผักแค่10 บาทเองอะงง
10 บาทรวมวุ้นเส้นด้วย35 บาท
น้ำพอไหมเนี่ย
ผักบุ้ง10 บาทผักกาด10 บาทแต่ว่ายังอยู่ผักบุ้งใช้ไม่หมดผักกาดก็ใช้ไม่หมดนะคะ
ทัพพีมา ทัพพีมา กด เออ เออพอ โอ้ หลังจากที่ว่าเราไปทำธุระมากลับมามันก็ใส่กุ้งใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อือหือหอมกุ้งมาก
หอมไหม
อืม
ไม่ใครแกะ
ก็ฝีมือกิ๊กพ่อนะแกะนะครับ
ไป ไปเอาไว้ร้อน
ไปไหนครับ
วางตรงนี้
วางครับเชิญครับ
ร้อนเปล่า
เราไม่ใส่วุ้นเส้นอ่ะ
เดี๋ยวต้มทีหลังครับเพราะว่าหม้อมันรู้สึกจะล้น
อ่ะปิดแอร์แล้วเหรอ
เดี๋ยวหนูเปิดอีกรอบไม่ถึง
เปิดแก๊สต้มวุ้นเส้นอีกรอบนึง
ต้มมาม่า
ต้มมาม่ากับ
ต้มวุ้นเส้น เราจะใส่ลูกชิ้นไปเลยนะ
แป๊บนึง
ต้มไปเลย
นี่จะต้ม
เติมตักกุ้งขึ้นมานะถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ตักกินตรงนี้ดีกว่า
ฮะ
ตักกุ้งขึ้นมาหน่อยถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า
ตักยังไงอะเปิดไฟ ตัก
ตักเขี่ยกุ้งขึ้นมาหน่อย สวยๆนะ โอเค
แล้วตัวใหญ่ๆ
เสร็จแล้วเราก็ลวกเส้นมาม่า ลวกเส้นวุ้นเส้น นะวุ้นเส้นเฉยนะ แล้วเราก็มาตักแบ่งกินทีละคำสองคำหัวกุ้งแล้วก็ให้แมวกิน นี่นะครับ
อืม
โอเคนะครับง่ายๆครับมื้อนี้หม้อนี้หมดไป100เฮ้ยไม่ถึง100ดิ
ไม่ถึง
ลูกชิ้น30เฮ้ยถึงไหมรวมกุ้งด้วยถึงอ่ะ100หม้อนี้100น้ำจิ้มไม่นับนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานคน
อร่อยมาก
สู้ชีวิต ไปแล้วครับ
เป็นไงแม่
อร่อย
bye bye หน่อยอยากจะโชว์กินกุ้ง
ดูนะคะทุกคน
ตึงตื้อขึ้นมาเลยครับ
อือหือ
เป็นไง
โอเคไหม
อร่อยกุ้งเด้งในปากเลยกูจะรัก
โอเค แสงไม่พอแล้วไป คลิปสุดท้ายหน่อย
อืม
อร่อย